ดานให้เขาเขียน
ขอภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ได้สิ้นปีนี้ขอเขาดึงจิตใจกลับมาซื้อนะสิบล้าน ถามว่าแพงไหมไม่แพงหรอกสิบล้านนะสามสิบห้าไร่นะใช่ไหมไร่ไม่ถึงล้านเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะไร่ละสามแสนกว่าบาท
ใช่ขอได้ มันเกิดขอได้เด้อนะขอได้ก่อนสิ้นปีนะจะได้มีเงินมีทอง จะได้แบบไปปลดหนี้ปลดสิน เอามา เอามา ขอให้ขายที่ได้นะโอเค ได้ได้ภายสิ้นปีนั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็ดีลกับคนเก่าแหละให้เขาเพิ่มอีกสองล้าน ถูกไหม อำเภอพิบูลมังสาหารนี่สุดเลยเนี่ยติดเขมร <coughs> ติดติดเขมรเลย
ติด ยังไม่อ่ามันติดส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์แต่จริงๆมันจะถ้าติดจริงมันจะเป็นโขงเจียม
อืม อ๋อโอเค
อันนี้มัน
เดี๋ยวอุบลนั่งขัดสมาธิเลยเดี๋ยวอุบลน้ำเตรียมไปเลยท่วมแน่นอน ติดโค้งนะโอเคอ่ะแบมือ ขอให้ดีนะขอให้ได้ขอให้โดน หนุ่มผิดอันไว้ไอ้เหี้ย ดูเด้อ โอ้ยยังไม่ทันอะไรใจเย็นจ้าผีจ๋าแหมไอ้เหี้ยเจอหน้ากูนี่อะไรล่ะว่าไงล่ะฮะแหมใจเย็นผีจ๋าแหมเวนเอ้ยเหี้ยเอ้ยเวนอะไรเอ้ยเอ้ย โอ้ยกูไม่ทำอะไรเลย โอ้ย โอ้ยใจเย็น เออจับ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 แขนเขาโอ้โหจับไว้จับไว้จับไว้เออ ไว้เออจับไว้ โอ้ยเยอะ ละดีละ แรง แรงกันยังไง เฮ้ยเอออะไรมึงเอาอะไรล่ะฮะไอ้ผี คุยกันหน่อยดิ
อย่ามายุ่งกับกู
โอ้ยสัตว์แหมหายไปหน้าไป
อย่ามายุ่งกับกู
เวลามาหากู
อย่ามายุ่งกับกู
เอะ กูไม่อยากยุ่งหรอกไอ้สัตว์เออ กูอยากยุ่งที่ไหนได้
อย่ามายุ่งกับกู
โอ้ยจับนอนจับนอนขาข้างนี้ เออนี่ไม่เคยโดนเลยอย่างเงี้ย เอ้ยไป เป็นไงไรผีทรมานไหมล่ะฮะไอ้หอกหัก ชอบจริงเลย เอ้ย ไม่ตีหรอกไม่อยากตีอะไรไอ้ เสียงดี ชอบแหม โอ้ หวยหวน หายไปหน่อยปั๊บไอ้นี่เลยเนี่ยไอ้สัตว์ เวลามาอยู่กับกูนี่แม่งไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยห่างกูไปพักหนึ่ง มีฤทธิ์ทันทีเลยฮะ เฮ้ย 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 อะไร ปล่อยอะไร เวลาห่างกูไปนี่เป็นไงล่ะไอชิบหาย มึงยอมตลอดเลยไอ้สัตว์ มึงยอมจริงเหรอมึงยังอยู่เลย อะไร
กูกูกูขอโทษ
ขอโทษเลย
กูขอโทษปล่อยกูไป
กูไม่ปล่อย
โอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
เจ็บอะไร เฮ้ย โอ้ยสัตว์ไอ้ผีไม่เคยโดนแบบนี้นี่หว่ามึง อ้าวพี่เอ้ยอ่า อ่ะมาไม่เคยโดนโดนแต่ตีอย่างเดียว ไอ้ผี ใจเย็นมามาต่อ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 ให้เสร็จ อารมณ์ดีมันเกิด เหนื่อยอ่าแบมือมา ยังไม่ทันจะเขียนเสร็จเลยกู ล่อเขาแล้วดีนะกูจับไปอยู่ดึงทัน ไม่งั้นหลุด เอาเถอะ ไม่อยู่มันก็ไอ้นี่ มือแบบจ้ะ อ่าหน้ามานี่อ่า ไปเชิญ เอามาคิวต่อไป โอ้หม้อเหรอ